สวัสดีค่ะ ช่วยกดติดตามช่องวิโรจน์พาเพลินเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผม ในช่างโลดจะพามาประกอบสุขภัณฑ์หรือว่าฝารองนั่งเดี๋ยวพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ยึดติดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้พื้นที่ยึดนี่ครับมาดูใกล้ๆครับผม ระหว่างหม้อน้ำกับโถ จะยึดเข้าด้วยกันนะครับ เสียงอย่างดังแปะ นี่ครับ จะยึดด้วยน็อต เบอร์13นะครับ2ตัว2ฝั่งครับผม นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ขันบ่ต้องแน่นเด้อพี่น้องเด้อขันพอมันอยู่เนาะครับเนาะ ขันพอมันตึงพอมันอยู่นี่ครับ บ่ให้มันคล่องแคล่งคล่องแคล่งนี่ครับ ถ้าเขาขันแน่นเลยเนี่ยหม้อน้ำมันสิแตกครับผม เกิดการแตกได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ บาทนี่ เปิดฝารองมาปุ๊บ มันสิเป็นจังซี่เนาะครับเนาะอันนี้คือหูใส่มันเอ้าบางคนว่ามันสิใส่จังไดเนาะบาทนี่ นี่ครับมาดูใกล้ๆครับ ให้เปิดตรงนี้ครับ นี่ครับดูใกล้ๆครับ เปิดตรงนี้ขึ้นมาเลยนี่ครับ ตัวนี้คือการปึ๊บปั๊บนี่ครับ เขาจะแถมน็อตมาให้2ตัวครับผม น็อต2ตัวนี่สีอยู่ใสวัติสีอยู่นี่ครับผม เอากระคายออกก่อนเนาะครับเนาะ คลายน็อตออกมาก่อนเลยครับ นี่ครับ แยกมันออกมาเลย ตัวนี้เนาะครับเนาะมันสิเป็นหูจังสีเนาะ หูจังสีเพื่อนอย่างเขาไม่ไก่ไหมให้ไปไก่วันนั้นนะ ก็ไม่เห็น เขาไม่ใกล้ นี่ครับ หูนี่เพื่อโยกหาเนาะครับโยกหาตำแหน่ง โยกหาตำแหน่งเด้อพี่น้องเด้อเอา บาทนี่อันดับต่อไปเขาก็ใส่อันนี้เข้าไปครับสังเกตเบิ้ง นี่ครับเข้ามาใกล้ๆครับซูมเข้ามาเลยครับเอาเข้ามาเลย นี่ครับมันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้เนาะฝังอยู่ในนี้ เอากระยัดเข้าไปเลยครับ ปลุ้ม นี่ครับผม ตัวนี้ก็เข้าไปเลยครับ ตุ้ม หลังจากนั้นครับผม เอากระแกะฝาตัวนี้ออกมาครับผม นี่ครับใช้มือแกะเบาๆเขาจะปิดไว้เฉยๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่เขากะ ยับมาใส่เลยครับ นี่ครับ เอากระใส่ฝา ไอ้ตัวนี้เข้าไป ตัวนี้เหมือนกันครับ เอากระใส่เข้าไป นี่ครับมันจะมีลูกเบี้ยวเพื่อหยังเพื่อโยกหาตำแหน่งนะครับเด้อ ที่เขาเอ็ดบ่เอ็ดมาตรงกลางก็คือเพราะว่าเขาจะได้โยกหา โยกหาตำแหน่งได้นะครับเนาะ จากนั้นเราก็ขันเข้าไปเลยครับผม ขันเข้าไปเลย นี่ครับ ขันเข้าไปมันก็จะเริ่มแน่นครับผม หลักการของตัวนี้ครับผม มันจะดูดยางขึ้นมาจากข้างล่างนะครับเนาะ ดูดยางขึ้นมาจากข้างล่างนี่ครับ ยางจากข้างล่างนี้มันจะดูดขึ้นมาครับ เวลาเราหมุนขวาเข้าไปเนี่ยมันจะดูดดึงเอายางข้างล่างขึ้นมาเอ็ดให้มันแน่นได้ครับ พอมันแน่นแล้วนะครับเนาะ เราก็เช็คว่ามันแน่นดี เช็คว่ามันแน่นดีแล้วแล้วก็ ปิดฝาเลยครับ นี่ครับ นี่ครับผม ก็เป็นนันเซตครับผม นี่ครับ ฝานี้ อัตโนมัติปะโอ้ อัตโนมัติเลยครับ ระบบไฮดรอลิกครับผม <laughs> นี่ครับ
<laughs> โอ้โจโล
ขับเคลื่อนด้วยระบบไฮดรอลิกเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นี่ครับ พอเปิดปุ๊บ
เออ
สมัยแตะกอน
พี่ตุ่ม
พอเฮาลุก มาสิปึ้งแล้วนะ <laughs> คู่มือนี่ ระบบนี้ครับผมมาเข้าทาเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับคอตโต้ สุขภัณฑ์คอตโต้เด้อพี่น้องเด้อโอ้คักๆอันนี้ดิคือกันบ่เอาเบิ่งนำกันเนาะ โอ้ อันนี้กันระบบไฮดรอลิกครับผมวืบวืบวืบเอามือห้องใส่เด้อ ไฮดรอลิกหนีมือ โอ้แบบนี้นี่เองครับผมโอ้คักคักคักเอาถ้าลงสองอันเด้ฟึบ โอ้สองอันกับซ่าคือกันโอ้ดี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  แบบนี้เนาะครับเนาะปลอดภัยเนาะมีการ
โซโลโซโล
slow motion อ้าวบานในช่างโลดก็จะทำการติดตั้งเด้อครับพี่น้องเด้อไปชมกันการติดตั้งกันครับผม ครับ
นี่ล่ะปูนว่างลงแล้วเนาะ
หลังจากที่ยาแนวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ทำการ รื้อ หัวที่เราอุดไว้นะครับเนาะ โดยช่างไข่ต้มครับผมช่างไข่ต้มแกะออกเลยครับเอาเกียงเอายังมาแสะออกครับผม
โอ้ตกลงไปยาม
อากาศพยายามใหญ่มันตก อันนี้เป็นท่อ หัวส้วม ขนาดก็4 นิ้วเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ เอาค้อนเหล็กเข้าก็ได้ ครับตอนนี้ช่างไข่ต้มกำลังแต่งฮูอยู่นะครับเนาะ เพราะว่า ฮูนี่ สำคัญเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับ พี่น้องท่านใดที่ดูอยู่นะครับเนาะ กำลังสิเอ็ดบ้านเอ็ดซองหรือกำลังว่าสิเอ็ดห้องน้ำนี่ครับ ฮูนี้สำคัญไฉนวะติ นี่แหละครับหัวใจหลักของห้องน้ำเลย เอ็ดจังใดมันสิบ่รั่ว เอ็ดจังใดมันสิบ่ซึมเนาะครับเนาะเอาถ้าเฮาเอ็ด ป้องกันหรือว่า วางไอ้นั่นดีแล้ว มันจะบ่รั่วเอ็ดให้บ่รั่วนะครับเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ เฮาแซะออกดีๆแล้วเฮาก็สิทำการ หา ปูนกาว หรือว่ายาแนว อย่างไอ้นั่นครับมาใส่ มาอุดหัวอุดหูตรงขอบมันเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะระหว่างกระเบื้องห้อยต่อ กับท่อนี่ครับตัวนี้คือสำคัญเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับที่กำลังแซะกำลังอะไรอยู่นี่ครับ สำคัญเลยครับตรงนี้ กาวเฮาเด้อ กาวเฮาเตรียมไว้เลย
เอา
กาวตะปู ส่วนช่างโลดจะใช้กาวตะปูนะครับ นี่ครับ จะอุดตาม แถวนี้เลยครับ
ไป
ไป ครับผมอันนี้ก็เป็น กาวด้วยครับเด้อ จะเป็น กาวชนิดพิเศษหรือว่ากาวชนิดไหนก็ได้คือกันครับ ส่วนช่างโลดใช้กาวตะปูเด้อพี่น้องเด้อคุณสมบัติเขาจะ อยู่ดีนะพี่น้อง เนื้อเขาจะ บ่มีรูพุน เนื้อเขาจะไม่มีช่องว่างเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็ เช็ดหมองที่มันอันนั้นออก นี่ครับ เพราะว่าน้ำที่จะลงไปนี่ สามารถช้อนไส้เข้าไปในร่องในหูได้หมดครับถ้าเราบ่อุดตรงนี้เนาะ นี่ครับ เทคนิคดีๆจากช่างโลดเด้อพี่น้องเด้อ ตรงนี้สำคัญครับ บ้านโดยเฉพาะบ้านชั้นที่สองที่มีห้องน้ำอยู่ชั้นบนนี่สำคัญเลยครับเฮ็ดจังใดน้ำสิบ่รั่วลงไปชั้นล่างตรงนี้ช่างโลดเห็นบ่อยครับผมแล้วก็แก้มาเยอะเลยทีเดียว ห้องน้ำที่อยู่ชั้นสอง พออาบน้ำหรือว่าเข้าห้องน้ำกดชักโครกปั๊บเนี่ย น้ำสิไหลโครกแล้วก็ซึมลงชั้นล่าง โดยทะลุฝ้าเพดานเข้าไปเลย ตรงนี้สำคัญครับ ส่วนไอตัวข้างล่างท่อข้างล่างนี่ก็ มีท่อกันซึมเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้บ่าวนิพนธ์เพิ่นซื้อท่อพิเศษมาเด้อครับเด้อตัวสีฟ้าๆเนี่ย เป็นท่อกันซึมแบบ2ชั้นครับผม อันนี้ก็หายห่วง เรื่องการซึมของ น้ำหรือว่าสิ่งปฏิกูลของเสียของเหลวต่างๆนี่ครับ ก็ถือว่า ป้องกันอยู่ 2-3 ชั้นอยู่นะครับเนาะ โอเคครับผมต่อไปแล้วก็มาวางชักโครกกันครับผม ครับมาดูกันครับว่าหม้อน้ำ หรือว่า รูระบายน้ำของโถชักโครก มันอยู่ในลักษณะยังไงนะครับเนาะ เอามาอีก อย่าวางพื้นอย่าวางพื้น นี่ครับ ลักษณะรูมันสิมานี่เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ จากนี่ครับ จากโถ จะไหลลงมาปึ๊บมาผ่านคอหานแล้วก็มีน้ำดักอยู่ตรงนี้นะครับเนาะจะมีน้ำดักอยู่คอหานนี่ครับเขาเอิ้นคอหาน แล้วก็จะวนออกมานี่ครับปลุ้มออกมานี่แล้วก็จะออกมาหูนี่ เราก็ทำการ mark ไว้เลยครับ นี่ครับ ทำการ mark ไว้เลยช่างโหน่งตั้งขึ้นเลย mark ไว้มันก็จะตรงกับรูยึดสกรูตรงนี้นะครับเด้อ แล้วก็ทำการ mark สองฝั่งแล้วก็ด้านหลังครับผม center เขาก็จะอยู่ตรงกลางเนี่ยเนาะ เขาก็ mark ไว้เนาะครับเนาะหลังจากที่ mark ตรงนี้เสร็จ เราก็มา mark จุดศูนย์กลางของรู ระบายของเรานะครับเนาะนี่ครับ เราก็ขีด mark เลยครับผม ฝั่งนี้เราก็ mark กลางรู ทางนี้เขาก็ใส่กลางรูเขาก็ขีดเส้นไว้เพื่อหยังวะติเพื่อเขายกมาใส่มันจะได้เห็นเนาะครับเนาะว่าตำแหน่งรูมัน ลงตรงทอของเราเนาะครับเนาะอ้าวต่อไปช่างโหน่งช่างไข่ต้มยกใส่เลยครับผม นี่ครับ เราก็หาตำแหน่งให้ตรงเลย นี่ครับ ตรงหรือยังครับ ตรงแล้วบ่ ช่างไข่ต้มเดี๋ยวเบิ่งก่อนเร่งก่อน เอามาทางนี้อีกนิด ตัวนี้มาทางทิศตะวันออกตัวนี้ตัวทางถ่ายนี่ไปทิศตะวันออก อยู่ center ตรงกลาง ข้างในก็โยกหาเลย
เหยียงเลย
ได้แล้วมันปะ ได้ปะ
เหยียง
ตัวนั้นมันปรับได้ ทีนี้เราได้แล้วเนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็ตรงเส้นด้านหลังเด้ตรงปะ
ตรงครับ
ด้านหลังตรงบัดนี้เขาก็ mark เลยครับบัดนี้เมจิกเรา mark
จีบ
ฮะ
ซ้อนั่น
บ่นี่เขา mark นี่ mark เลย ขีดไปเลย เอาทางใหญ่ก็ได้ จะเห็นชัด นี่ครับ โอเค
ยกออก
แมน เรา mark เสร็จเรียบร้อยเราก็ยกออกเพื่อ ใช้ปูนซีเมนต์ผสมมาแล้วก็ ทำเขื่อนนะครับเนาะ นี่ครับ ตำแหน่งที่ เราก็จะได้ตำแหน่งที่ตรงนี้นะครับเนาะ นี่ครับเราก็จะมา ผสมปูนครับทีนี้ ชักโครกก็ติดเรียบร้อย ติดเสร็จแล้วก็ หยาแนวนะครับเนาะ นี่ครับ ก็ความห่างก็ได้ประมาณนี้ กะพอดีนั่งอยู่ครับ คันเสียออกมาผัดสิติดประตู โพดนะครับ
ยังไงสังข้างกินบัวเลยนี่โอ้
นี่ครับ เพราะว่าห้องน้ำ
เอาอยู่
มีขนาดกระทัดรัด มีขนาดเล็กนะครับเนาะ กับพอดีนั่งครับผม พอดี
ใจมาเบิ่ง
ส่วน
ใจออก
ห้องอาบน้ำ อ่างก็ยึดติดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มื้ออื่น หรือมือไม่ถ้ามันแข็งนะครับเนาะ ถ้ามันแห้งมันแข็งเรียบร้อยแล้ว อันนี้วิธียึดก็ใส่นี่เนาะครับเนาะ ใส่พุก4ตัวครับผม ก็สิมีขาค้ำอยู่ครับ มีขา ใส่สะดืออ่างใส่หยังต่อท่อต่อหยังเรียบร้อยแล้วก็จังสิใส่ขาที่หลังครับผม ส่วนอื่นๆ
เดี๋ยวจะประกอบ
ก็มีหนึ่ง อย่าลืมเด้อนี่เพิ่นเด้อ 1 2 2จุด
ครับ ตัวตอนนะ
แมนข้อต่อ2จุด
เขียว แล้วก็เบิดละต่อท่อกับพร้อมใส่
แล้วก็กับคิวนี้ แมน
จริงๆก็ฉุกเฉินเขาได้ละอันนี้เขาเสร็จออกอยู่แล้วนะ
ออกน้ำ
เอาออกนะ
น้ำสิดอก
เดี๋ยวจะงานสี
ไปมีดด้วยนี่
เหลือฝ้า
แมนเนาะ
เซ็ต
สีฟ้า
สีฟ้าเซ็ต
ฝ้าในห้องนี่ฝ้าในห้องนี่เพิ่นสิเอาฝ้าอิหยัง
อันนี้ฝ้าเหลี่ยม
ฝ้าเรียบเนาะ
อันนี้เขาก็เหลี่ยมให้ห้องเหลี่ยมไปเลย
ในห้องเรียบเนาะ
บานนี้ ข้างนอกเขายัง
ครับทำงานเสร็จแล้วก็ เก็บขยะ ให้เพิ่นเป็น ระเบียบเรียบร้อยนะครับเนาะ เพราะว่า พวกเราเป็นคนทำพวกเราต้องเป็นคนเก็บนะครับเนาะ นี่ครับ ช่างไข่ต้มและช่างนง นี่ครับ เก็บให้เพิ่นดีๆเด้อเป็นเศษเล็กเศษหลาเขาก็ เก็บไว้ เป็นหม่องเป็นบอน เดี๋ยว ของรวมกันไว้พุ่นละ ให้เป็นสัดเป็นส่วนเนาะ ครับ คิตตี้แครอทหาหยังหาหนูด้วยนะ เพิ่นเห็นหนูด้วยนะ ครับ เก็บ นั่นเห็นหนู เห็นหนูอีหลีอะ คาบได้เสย <laughs> คิตตี้แครอทเอ้า จิ้งจกบอกว่าแม่นหนู โอ้ แครอทเอ้ย สกปรกบ่เอา น้ำเนี่ยเทถิ่มรถ โอ้ ครับ กระบะเขาก็คว่ำไว้ หลอดไฟนี่ก็เอาก็เก็บไว้ตรงนี้ โอ้ขวดอหย่างของแรงของแรง ขวดน้ำมันสนบ่ <laughs> เออขวดเอ็มร้อยโอ้ <laughs> ขันตรงขันแตกขวดตรงขวดแตกเขาก็ เก็บออกมาเลย ก็จะได้ มีระเบียบเรียบร้อยเนาะกับเบิงสะอาดตา ครับผมงานห้องน้ำปูกระเบื้องผนังและกระเบื้องพื้นแล้วก็ ติดสุขภัณฑ์ติดอ่างน้ำของบ่าวนิพนธ์ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับผม ที่เหลือก็จะเป็นงานฝ้า งานฝ้าเพดานนะครับเนาะ หรือว่า งานสีงานติดคิ้วอย่างอื่น บ่าวนิพนธ์เพิ่นก็ขอพักไว้ก่อนครับผม พักเซาเมื่อยเซามีแฮงตั้งหลักตั้งอันนั้นซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะหาเงินหาคำอีกจังหน่อยได้เงินซื้ออุปกรณ์อีกเพิ่นก็จังสิให้ช่างโหลดมาดำเนินการต่อเนาะครับเนาะบ่ว่าสิเป็นพื้นไม้ทั้งนอกครับก็ยังหลายอย่างครับผมช่างโหลดก็ไปไปมามาอยู่จังซี่แหละครับไปมาหาสู่จังซี่แหละครับก็มาซอยคือเก่าครับผม มีการมีงานเพิ่นก็เอื้อนมา คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกท่านครับผม ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ให้การรับชม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เด้อที่เป็นกำลังใจให้ช่างโรจน์ด้วยดีมาตลอดเนาะครับเนาะ คลิปนี้ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านเมื่อสุบ่องสุบอนมีความสุขกายสุขใจ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนาะครับเนาะหายโรคหายภัยผู้ใดเจ็บป่วย หรือว่าบ่สำบายอยู่กะขอให้หายไวๆด้วยครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ